เจ็ดอันดับรถประตูแปลกแหวกโคตร อย่างที่เราได้เกริ่นไว้แล้วในตอนของประตูรถมีกี่แบบ ในตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ามนุษย์เราได้คิดค้นวิธีการเข้าออกยานพาหนะไว้ได้แปลกแค่ไหน ไปดูกันเลย ประตูสไลด์คือแบบที่เราเห็นได้แบบทั่วไป แต่เชื่อได้เลยว่าคุณต้องไม่เคยเห็นประตูสไลด์ของ BMW Z วัน หมดปัญหาที่จอดรถติดกำแพงแล้วเปิดประตูไม่ได้ เพราะรุ่นนี้เขาสไลด์มันลงไปทั้งกระจกและประตู และวิธีการใช้งานก็แค่กดปุ่ม รุ่นนี้ผลิตออกมาแค่ แปดร้อย คัน และเจ้าของรถทุกคันยืนยันว่าไม่เคยพบปัญหาจากการใช้งานรุ่นนี้ ที่เจ๋งคือมันขับไปเปิดประตูไปได้ด้วยครับ รถประตูสไลด์อีกคันที่อยากจะนำเสนอคือ Lincoln Mark VIII ที่ปรับปรุงระบบประตูโดยบริษัท Jatech โดยเสา B จะถูกตัดออกไป และใช้ประตูกับกระจกบานใหญ่บานเดียว เปิดทีก็คือสไลด์ลงไปเก็บไว้ใต้ท้องรถ แล้วลงจากรถกันได้ทั้งบ้านไปเลย ตัวหูกระจกก็จะยึดไว้กับตำแหน่งของมัน จะได้ไม่ต้องวุ่นวาย ข้อดีคือเปิดประตูในที่แคบได้เลยครับ ในตัวโฆษณาประชาสัมพันธ์ว่าจะเรียกว่าเป็น Disappearing Car Door หรือประตูแบบเปิดหาย เปิดทีเหมือนประตูหายไป นอกจากประตูที่หายไปก็จะเห็นเป็นบริษัท Jatech นี่แหละครับ ที่ไม่มีให้เห็นบนโลกใบนี้แล้ว ประตูแบบนี้เลยไม่ได้ผลิตออกมาจริงๆ Smart Crossblade อันนี้น่าจะเรียกได้ว่าไม้กั้นมากกว่าครับ ซึ่งจริงๆถ้าไม่มีไปเลยก็ไม่น่าจะมีผลอะไรครับ แต่เขาก็ทำไว้ให้แหละ น่าจะปลอดภัยกว่าขี่มอเตอร์ไซค์นิดหน่อยครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วรถจิ๋วใช้งานในเมืองแบบนี้มันไม่ได้วิ่งเร็วอะไรมาก ไม่มีประตูเลยก็ได้ อย่าง Renault Twizy รุ่นนี้พื้นฐานจะไม่มีประตูมาให้ครับ ประตูปีกนกแบบนี้ต้องเพิ่มอีก ห้าร้อยสี่สิบห้า ยูโร ก็ สองหมื่น กว่าบาทแน่ อีกตัวอย่างที่อยากจะพูดถึงแบบว่าขอแถมหน่อยก็แล้วกัน คือ Mitsuoka MC วัน ในกรณีเดียวกัน เล็กขนาดนี้ประตูก็ไม่ต้องแล้วล่ะ แล้วถ้าฝนตกล่ะ อ่ะ เขาก็มีซองมาให้ครับ จะเข้าจะออกก็รูดซิปกันไปเลย ความแปลกความล้ำบางครั้งก็เห็นได้ในอดีตอย่างประตูแบบตู้เย็นของ Isetta รถจิ๋วจากปี หนึ่งเก้าห้าห้า ที่ขายดีแบบเป็นเทน้ำเทท่าด้วยจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น คัน ที่ต้องเปิดหน้ารถแบบนี้เพราะด้วยขนาดที่เล็กมาก การเข้าจากหน้ารถจึงเป็นช่องทางที่ดีที่สุด โดยเมื่อเปิดประตูมันจะโยกพวงมาลัยหลบให้ด้วยครับ ในปัจจุบันมีการเอาแนวคิดของ Isetta มาทำใหม่ในรูปแบบของรถไฟฟ้า คือ Microlino ครับ น่ารักจัดๆเลย Rezvani ค่ายรถนอกกระแสที่เคยเป็นที่ฮือฮากับรถอย่างรุ่นแท้ง นอกจาก เอส ยู วี กันกระสุน พวกเขายังมีรถสปอร์ตที่ไม่ธรรมดาอีกคันคือ Beast Alpha ซึ่งแน่นอนว่าจะเปิดประตูแบบธรรมดาธรรมดามันก็ไม่ได้ครับ จะพับขึ้น พับเฉียงมันก็โหลไปแล้ว ใครๆก็ทำ ก็เอามันแบบนี้ซะเลย เปิดออกแล้วก็เลื่อนไปข้างหน้า ในตอนที่พูดถึงประตูรถทุกชนิด จะมีการพูดถึงเปิดแบบ canopy ใช่ไหมครับ คือเปิดทั้งหลังคาห้องโดยสาร ซึ่งไอเดียแหวกๆแบบนี้ เอาเข้าจริงๆก็มีมานานแล้ว คือ Holden Huricane จากปี หนึ่งเก้าหกเก้า ถึงอย่างนั้นมันก็ไปได้แค่ขั้นของรถต้นแบบครับ ไม่เคยได้ผลิตออกมาขายจริง และเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ก็ได้มีการบูรณะให้กลับมาวิ่งได้อีกครั้ง อันดับที่หนึ่ง เป็นของโปรเจกต์สุดมันจาก Peugeot หรือ EX one ซึ่งการเปิดประตู เอ่อ เอ่อ ไม่ใช่ดิ เป็นการเปิดประตูพร้อมที่นั่งของมันนั่นแหละครับ ที่แหวกสุด เลยมาหยุดที่อันดับหนึ่งไปเลย จริงๆยังมีอีกหลายคอนเซปต์ที่แปลกๆล้ำๆนะครับแต่ส่วนใหญ่ยังอยู่ในระดับของ concept car ซึ่งเราดูแล้วยังรู้สึกว่าเป็นอนาคตอันไกลขอเก็บเอาไว้ก่อน ก็หวังว่าตอนนี้จะพอสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินกันได้บ้างนะครับ ทั้งนี้ถ้ามีรุ่นไหนที่พวกคุณนึกออก แต่เราไม่ได้ใส่เอาไว้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ก็แล้วกัน บาย